สวยแซ่บ คิมเบอร์ลี่ อวดลุคใหม่ ผมทรงนี้เห็นแล้วใจสั่น เป็นนางเอกสาวที่เรียกได้ว่าหุ่นดีแบบสุดๆ สำหรับคิมเบอร์ลี่ แอน เทียมศิริ ก่อนหน้านี้จะเห็นว่าสาวคิมมีรูปร่างที่หนาๆ แต่ตอนนี้เปลี่ยนไปเยอะมาก กลายเป็นสาว LS ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะมองมุมไหนก็ดูสวยเป๊ะทุกมุม และหากใครที่ได้ติดตามอินสตาแกรมของคิมเบอร์รี่อยู่นั้น จะเห็นว่าในช่วงนี้เธอได้ตัดผมสั้น ทำให้ลุคดูสวยแซ่บ ล่าสุดในอินสตาแกรมของแฟนคลับ ได้มีการแท็กภาพมาหาคิมเป็นทรงผมใหม่ ที่ข้างหลังนั้นจะพองๆ และต้องบอกเลยว่าไม่ว่าเธอจะทำผมทรงไหน ก็สวยปังตลอด